สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะวันนี้ก็อีกเช่นเดิมค่ะมาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะวันนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะก็เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเมื่อวานหลายๆท่านก็เฮงๆกันไปนะคะวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดดาวเด่นประจำวันหกดวงนะคะที่ตัวเลขที่อาจารย์ได้นำมาพูดซึ่งได้มาจากท่านอาจารย์ยาเจ้าของสถาบันตักศิลาของเรานะคะท่านได้นำตัวเลขเหล่านี้มาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงค่ะทุกท่านนะคะสนใจทางด้านศาสตร์ตัวเลขแบบนี้นะคะเอ่อก็สามารถมาเรียนฟรีกันได้นะคะคือตอนเนี้ย เดือนธันเอ้ยเดือนพฤษภาคมที่จะถึงเนี่ยค่ะทางสถาบันตักศิลาของเราก็ได้จัดตารางของท่านอาจารย์นะคะที่สอนฟรีนะคะทุกท่านสามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะก็จะมีท่านอาจารย์สุวิทย์นาคเกษมนะคะอาจารย์แป๊ะตักศิลาค่ะอาจารย์ชาญโฮลี่นะคะอาจารย์กิติภูมิตักศิลาแล้วก็อาจารย์ยาคติยวัฒน์นะคะซึ่งเป็นเจ้าของสถาบันของเรานั่นเองนะคะท่านใดอยากจะมาเรียนกับท่านอาจารย์ท่านไหนนะคะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะว่าอาจารย์ท่านนี้สอนตรงกับวันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือโทรมาสอบถามเส้นทางกันได้นะคะอยากให้ทุกท่านลองสอบถามกันมาดูเนาะโอเควันนี้เรามาเริ่มตัวเลขเด่นประจำวันเลยนะคะเลขเด่นดาวดวงแรกนะคะคือเลขเก้าค่ะ ดาวเก้านะคะหรือดาวพระเกตค่ะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์นะคะก็อยู่นวางลูกที่แปดมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะดาวเด่นตัวที่สองดาวสามค่ะดาวสามนะคะหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโรแห่งฤกษ์และยังเป็นมหาอุดเกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ดมีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะดาวเด่นตัวที่สามค่ะดาวเจ็ดนะคะ ดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรก็อยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปดาวหกนะคะดาวหกค่ะ ดาวหกหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเทสาตรีฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่แปดมีดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวางดาวเด่นตัวต่อไปดาวศูนย์ค่ะดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่หกมีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้นะคะคือดาวห้าค่ะ ดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งโจโรแห่งฤกษ์นะคะและยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่สองมีดาวแปดหรือดาวราหูเป็นเจ้านวางนะคะดาวเด่นประจำวันที่อาจารย์ได้พูดไปทุกท่านสามารถนำตัวเลขในจักรราศีนะคะชอบตัวไหนรักตัวไหนจับคู่สองจับคู่สามแล้วก็นำไปใช้ได้ตลอดทั้งวันนะคะตัวเลขของอาจารย์ที่อาจารย์บอกไปนะคะและอาจารย์ก็จะคัดจากหกตัวเหลือสี่ตัวตามที่อาจารย์ชอบนะคะวันนี้ก็จะมีสามค่ะ สามนะคะเก้าค่ะ สาม เก้า ห้าค่ะ สาม เก้า ห้า เจ็ดนะคะ สาม เก้า ห้า เจ็ดทุกท่านสามารถจับคู่สองและจับคู่สามตามที่ท่านชอบได้เลยแล้วก็อีกเหมือนเดิมค่ะเก้ากับหกตัวเลขเดียวกันสามารถกลับหัวกลับหางกันได้นะคะส่วนท่านใดที่ชอบตัวเลขตัวเดียวนะคะก็อาจารย์ก็จะเหมือนเดิมเพราะว่าตัวเลขตัวนี้อยู่ในตำแหน่งเดิมเหมือนเมื่อวานเลยนะคะอาจารย์รักตัวนี้ค่ะวันนี้เก้าค่ะ ชอบก็จัดเลยนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆจับเลขไหนก็ปังเลขนั้นเลยแล้วก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมอาจารย์ได้จับคู่สองคู่สามไว้ให้นะคะทุกท่านสามารถนำไปวิเคราะห์ได้เลยแล้วก็ท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่มไลน์อาจารย์นะคะสามารถเข้ากลุ่มได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะกดไปตรงที่ชื่อรายการฮานอยพารวยเลื่อนลงมานิดเดียวค่ะลิงก์ไลน์กลุ่มอาจารย์แปะไว้อยู่นะคะเข้ากลุ่มได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะแล้วก็ทุกท่านสามารถ เป็นกำลังใจติชมอาจารย์ได้นะคะติชมรายการนะคะคอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube ได้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปตอบทุกคำถามนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้อาจารย์แบบนี้ไปทุกๆวันนะคะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับอาจารย์ทุกๆท่านเลยที่ส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้อาจารย์ในทุกๆวันนะคะอาจารย์ก็ขอมอบ กำลังใจพลังบวกแบบนี้กลับไปให้ทุกท่านเช่นกันขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์แบบนี้ไปตลอดนะคะก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ